ประสบการณ์กับน้องเจอรี่ เป็นวิชาประสบการณ์ที่เจอรี่อาจจะไม่มีวันลืมนั่นคือการออกผจญภัย เฮ้ย น้ำมัน น้ำมัน ตะลุง ตะลุงรักสงบนี่นา อุ้ยเราเจอกับตะลุงมักรักสงบแล้วครับ ข่าวหน้าหนึ่ง เจอกับตะลุงมักรักสงบที่หายไปเนิ่นนานเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ไม่ได้ประกาศข่าว <laughs> ไม่ได้ประกาศข่าว อันนี้คือไม่ได้มาประกาศข่าว แต่มาเล่น ไม่ได้มาประกาศข่าวครับ ไม่ใช่นักข่าว แต่เป็นนักโง่ โอ้โห ผู้นำแฟชั่น number one สุดหล่อเลยอะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไปห้องครัวละกัน
The cat is on site.
อุ๊ยอุ๊ย จอมขโมย มักจะขโมยของของคนอื่นอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะเค้ก EXP และน้ำยาซ่อนกาย เขามักจะขโมยมาจากเพื่อนทุกเวลา ดีดีอ่ะ ตื่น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  <gasps> เดี๋ยวนะ โอ้โห ทะลุ ใบมันทะลุอ่ะ จมูกเราทะลุได้ไหมอ่ะ อุ๊ย ตื้อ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  โยพี่ชาย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอซ้อนหน่อยครับ <laughs> อ้าว เงาอยู่ด้านล่าง เงาอยู่ด้านล่าง แต่ตัวอยู่ด้านบน แต่
Move out and grab the cheese.
เออไปนู่นลืม คนรู้เรื่องจะไปไหนก็ได้ คนไม่รู้เรื่องจะไปไหนก็ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่มีใครไปกับนักสืบเจอรี่เลย มาเพิ่มเลือด อุ๊ย นั่นไง เออ แล้วก็ไม่บอกกัน เอ้า โอ้โห กล่อง นวมเร็วอะ
A wedge of cheese has been pushed through.
กล่องนวมเร็วเร็วเลยเวลาด้วย สวัสดีครับลุงเพชรลุงเพชรตามมาเลย ลุงเหมือนกำลังวิ่งไล่จับอะ ลุงกำลังวิ่งไจับ สวัสดีครับรอผมด้วยครับ ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ มาเอาของครับ เดี๋ยวลุงทำอะไรอ่ะ ลุงไม่อยากให้เพื่อนมาดันชีสเหรอลุง น้ำแข็งนี่ไม่ช่วยประโยชน์หรอก ช่วยทำให้เพื่อนตาย เจอน้ำแข็งเอามาเยอะๆ น้ำแข็งเอามาเยอะๆยิ่งดีเฮ้ย จะมาฆ่ากันเองทำไมล่ะ โอ้ เอาโอ้ ตกใจหมด
A wedge of cheese
เอาเออ ปาทิ้งไปปาทิ้งไปช่างมันไม่เสียดายไม่เสียดาย ไม่เสียดายไม่เสียดาย ไม่ต้องเสียดายของ เสียดายชีวิตตัวเองมากกว่า
The cat's invisible.
เดี๋ยว พี่ไป
Retreat.
ไป ฮ่าฮ่า อุ๊ย <laughs> อ่ะเป่าแต่ให้เป่าแต่ให้ ได้ละจึ๊บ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  เจอรี่เขาได้รีบดันชีส และคุณลุงก็ได้มาช่วยโดยการใช้ตูดดัน <laughs> ลุงใช้ตูดดันก้นเพื่อน
A wedge of cheese
ตอนนี้ทัฟฟี่ได้รีบไปดันชีสที่อยู่ด้านบน ส่วนเจอรี่เขาได้รีบเอานำชีสไปไว้ที่ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ด้านล่าง และมี กล่องไดนาไมต์เป็นจำนวนมากอยู่ในนั้น เมื่อใดก็ตามที่แมวไปจุด และแมวจับเพื่อนของเขาไปมัดไว้กับจรวด เมื่อวิสุดท้ายของกล่องไดนาไมต์หมด ก็จะทำให้เพื่อนของเขาบินสู่อากาศ บินสู่ท้องฟ้าอวกาศโดยตรง นั่นจึงทำให้เจอรี่นั้นจะต้องคอยปกป้องผู้ร่วมทีมของเขา โดย ไม่ให้ผู้ร่วมทีมของเขานั้นได้เสียชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียว ตื่นเต้น การมาถึงของลุงเพชรทำให้หนูดีใจมาก การมาถึงของลุงเพชรทำให้หนูดีใจเหรอเนี่ย โอ้ไม่นึกเลยว่าลุงเพชรจะนำ โอ้นี่ไง โอ้โห การมาถึงของลุงเพชรทำให้ ความเร็วแห่งการชีสเพิ่มขึ้น ลุงอัพเลเวล3น่าจะดีกว่า ลุงอัพเวล3อะ คือถ้าลุงเขาไม่อัพเวล3มันก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก วิ ลุงเพชรเกือบตาย ส่วนเจอรี่ก็ได้สังหารแมวไปเป็นที่เรียบร้อย หลบไปได้ก็ดี เอาตามตูดอยู่ได้เนี่ยเป็นไร ตามแต่ตูดเจอรี่เนี่ยไอ้แมวตัวเนี้ย ไปลงไป ยาย วู้ เย้